ว่าเรื่องของคดีต่างๆนะคะโอ้โหตอนนี้เนี่ยมีหลายคดีที่น่าสนใจนะคะ อย่างประเด็นเรื่องทองเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคุณอ้านว่าทำไมคนที่ถูกจับทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยว่าแม่
ครับ อ๋อ ครับ
อ่าเมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีอีกหนึ่งแม่นั่นก็คือแม่ใบหนาดที่โดนจับไปเรียบร้อยแล้ว คือพฤติการเขาเนี่ยก็สุดแสบเหมือนกันจริงๆตอนแรกเห็นว่าแม่ใบหนาดก็ไม่ทราบนะว่าเป็นสาวประเภทสอง
อืม
เอ่อพอมาเปิดเผยชื่อโอ้โหเป็นนาย
ครับ
นะคะแล้วก็ถึงจะได้มารู้เนี่ยแหละว่าโอ้โหแสบจริงๆนะสำหรับพฤติกรรมของแม่ใบหนาดซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมขาตำรวจเนี่ยนำตัวแม่ใบหนาดเนี่ยนะคะไปคุมขังที่สน.ทุ่งสองห้องค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ยังให้การนะคะก็คือรับสารภาพแหละแล้วก็ยินดีคืนเงินให้กับผู้เสียหายด้วยในคดีที่เขาหลอกลวงเรื่องกับการขายทองออนไลน์เนี่ยนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ค่ะก็ยังมีการแถลงเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของผู้ต้องหาว่าเขาเนี่ยมีพฤติการในเรื่องของใช้โปรโมชั่นในการหลอกล่อชักจูงนะคะแล้วก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆมาทำให้ตัวเองเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ไปตามกรณีนี้กันนะคะสำหรับแม่ใบหนาดอันนี้ก็เพิ่งสดสดร้อนๆเลยแหมผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหรวมตัวกันมาแจ้งความเนี่ยนะคะเพราะว่าได้รับความเสียหายกันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะได้กุมตัวนายพรหมธาดานาคเจริญหรือว่าใบหนาดออกจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะเพื่อนำตัวไปสอบปากคำต่อกองบังคับการที่เอ่อที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสี่ค่ะก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังที่สน.ทุ่งสองห้องนะคะระหว่างการควบคุมตัวเนี่ยทางด้านของนายพรหมธาดาเองนะคะก็เปิดเผยว่าขอโทษลูกค้าทุกคนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบแล้วก็จะไปให้การในชั้นศาลด้วยนะคะ ทางด้านของพลตำรวจตรีจิรวัฒน์พยุงธรรมค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะท่านเองเปิดเผยว่าการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยนะคะสืบเนื่องจากว่าเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาคือมีกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเดินทางมาร้องเรียนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาหลังจากที่มีพฤติการเข้าข่ายฉ้อโกงค่ะทีนี้เนี่ยชุดสืบสวนก็เลยไปขอศาลนะคะออกหมายจับต่อมาชุดสืบสวนได้เข้าทำการจับกุมดังกล่าวแล้วก็ผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพด้วยโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ใบหนาดเนี่ยเขาประกอบอาชีพก็คือเป็นลูกจ้างอยู่ที่ร้านทองที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแล้วเขาก็มีการเรียนรู้วิธีซื้อขายทองจนกระทั่งในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก คุณอันเขามีการจัดตั้งบริษัทเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วก็มาเริ่มไลฟ์นะคะขายของชักจูงให้คนเนี่ยมาซื้อด้วยการเสนอราคา คือเรื่องราคาเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจให้กับผู้บริโภคนะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะ
อืม
สินค้าที่มันมีมูลค่าเนี่ยที่ที่เรารู้อยู่แล้วว่ามูลค่าของมันเท่าไหร่
ครับ
โดยใบหนาดเนี่ย เขาเสนอขายในราคาที่ถูกกว่าตลาดเนี่ยประมาณร้อยละห้าสิบ เท่ากับว่าเอาทองบาทหนึ่งมาขายในราคาเอ่อครึ่งหนึ่งอะ
โอ้โฮ ถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครั่บ
ใช
ถูกกว่าท้องตลาดที่เขาขายทั่วไป
ใช่ค่ะแล้วก็มีการแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยอยู่ระหว่างทำโรงงานขายทองด้วย
ครับ
ราคาเนี่ยมันก็จะมีราคาที่ถูกกว่า แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่มาสั่งซื้อทอง แล้วก็เพื่อเป็นสมนาคุณให้กับลูกค้าที่ติดตามเขาในสื่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยนะคะ ใครมากดซื้อก่อนเนี่ย คนนั้นก็จะได้ราคาทองที่ดีที่สุด มันจะมีโปรโมชั่นตามนี้ไงถ้าใคร
อืม ครับ
ไปช้อปปิ้งในแอปต่อๆเนี่ยนะคะ ก็จะรู้ว่าในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆที่ในแอปมอบให้อยู่แล้ว แล้วก็ทางผู้ขายเองเนี่ยเขาก็จะมีตะกร้าสินค้า
อืม
ทีนี้เนี่ยบางทีถ้าใครที่ซื้อของได้เร็วกว่าถูกกว่ามันก็เป็นแรงจูงใจสำหรับคนที่ไปกดอะนะคุณอัน
ครับ
พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยอุ๊ยฉันได้ในราคาที่ถูกกว่าก็รีบกด กดอย่างเดียวไม่พอต้องรีบจ่ายเงินถ้าไม่งั้นไม่ได้ราคานี้มันมีระยะเวลาในการกำหนดไว้ด้วยนะ
อืม
อย่างเช่นตะกร้านี้จะคำสั่งซื้อนี้จะหายไปในเวลา สาม นาทีเป็น flash sale หรืออะไรแบบนี้ก็ว่าไปมันเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการไลฟ์ขายของในตอนนี้นะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ในขณะเดียวกันค่ะก็ยังพบว่านะคะเขามีการว่าจ้างเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังค่ะให้มาร่วมไลฟ์ขายของนะคะแล้วก็เลยทำให้มีคนหลงเชื่อเนี่ยเป็นจำนวนมาก ทีนี้เนื่องจากผู้เสียหายบางคนเนี่ยนะคะจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้รับของหรือว่าได้รับค่ะแต่ว่าของเนี่ยมันมาไม่ครบนะคะแล้วก็มูลค่าความเสียหายนะมันสูงมากๆเพราะว่าสูงกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะก่อนที่เขาจะมีการยุติการขายไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มไลฟ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยุติไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณกว่าร้อยล้านบาทถือว่าสูงทีเดียวนะสำหรับคนคนเดียวที่แบบว่าโอ้โหมามาสร้างการขายของมาไลฟ์ขายของแล้วก็ทำให้ได้เงินไปเยอะขนาดนี้เนี่ยทีนี้ค่ะตอนนี้ที่เขายุตินะคะในการไลฟ์ขายของไปเนี่ยเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราทราบกันว่าราคาทองมันค่อนข้างสูงเขาก็น่าจะไม่มีสตางค์เนี่ยที่จะไปซื้อของเพื่อนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยต้องยุติการไลฟ์ขายของไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถหมุนเงินมาแล้วก็เอามาซื้อของได้ทันด้วย
ครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านของพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์สุดสงวนรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะก็ระบุว่าขณะนี้ตำรวจยังไม่พบพฤติการโฆษณาเกินจริงเพราะว่าทองคำที่ขายเนี่ยมันเป็นทองคำจริงแล้วก็มูลค่าความเสียหายตอนนี้คือมันก็สูงนะรวมๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบดูก็ตอนนี้สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทและพบว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ยนะคะในบัญชีของผู้ต้องหาถึงกว่า สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอาจจะต้องตรวจสอบในเรื่องของทรัพย์สินเส้นทางทางการเงินต่อไปแต่ว่าทองที่เขามาขายเนี่ยมันเป็นทองจริงอืมแต่ว่าคนที่เสียหายคือบางคนไม่ได้รับของจ่ายเงินมาแล้วไม่ได้รับทองบางคนได้รับแต่ว่าไม่ครบตามที่ตัวเองซื้อมาอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตามรวบตัวแม่ใบหนาดเป็นอีกเคสหนึ่งสำหรับเรื่องของการขายทองออนไลน์นั่นเองค่ะ
ครับ อืม อืม
ครับก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั้นก็จะขอมาชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับความคืบหน้าในกรณีที่เมื่อวันจันทร์ ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ที่มีผู้เสียหายประมาณ สองร้อย คนนะครับ ได้เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนของบชสท นะครับ ในกรณีที่ถูกบุคคลที่ใช้ชื่อนามว่าใบหนาดนะครับทำการไลฟ์สดผ่าน TikTok เกี่ยวเรื่องการขายทองนะครับ โดยพฤติการคือว่าทางผู้เสียหายเนี่ยได้มีการตกลงซื้อขายทองนะครับกับ คนที่ชื่อใบหนาดนะครับ และได้มีการโอนเงิน แต่ต่อมานั้น ไม่ได้รับทองนะครับ ตามที่ตกลงกันไว้ เป็นเหตุให้ความเสียหายและมาแจ้งความร้องทุกข์ที่บชสท นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการสอบสวนปากคำผู้เสียหายทั้งหมดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้วันอังคารที่ แปด ตุลาคม ทางพนักงานสอบสวนของบกสทสี่ก็ได้ไปที่ศาลอาญานะครับ เพื่อขออนุมัติหมายจับกุมนายพรหมธาดา นาคเจริญนะครับ หรือใบหนาดอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และข้อหาร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับตามขอนะครับ และเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับ ทางท่านผู้ว่าการสทสี่นะครับ ก็ได้นำกำลังไปตรวจค้นพื้นที่บ้านเป้าหมาย สี่ จุด ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ และก็ได้สามารถจับกุมนายพรหมธาดา ราชเจริญหรือใบหนาดนะครับ ผู้หาตามหมายจับได้ที่บ้านเช่านะฮะในพื้นที่ของอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ตอนนี้ก็ได้นำตัวนำผู้หาเนี่ยมาที่บชสทแล้วนะครับ ในเบื้องต้นได้มีการซักถามนะครับ ซึ่งนายพรหมธาดาหรือ ใบหนาดนะครับก็ให้การรับสารภาพนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนั้นครับจะขออนุญาตให้ทางท่านพลตรีอาศิษย์สุขสงวนนะครับซึ่งรับผิดชอบงานสอบสวนจะได้ชี้แจงเกี่ยวเรื่องคำให้การและรายละเอียดต่างๆต่อไปนะครับเชิญครับ
ครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับเรื่องนี้ นายใบหนาดดีกว่าผมเรียกนายใบหนาดนะครับก็ได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับทางตำรวจก็มีการสอบปากคำว่าเอ๊ะไปไปทำอย่างนี้ทำไมนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ปี หกหนึ่งเขาเป็นลูกจ้างบริษัทร้านทองอยู่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับเขาก็เรียนรู้วิธีการซื้อขายทอง จากนั้นมาจนกระทั่งมาปีหกหกเนี่ย เขาเริ่ม เริ่มอยากจะทำกิจการของตัวเอง ก็เลยไปจดจัดตั้งบริษัทขึ้นมาโดยทุนจดทะเบียนประมาณหนึ่งล้านบาท นะครับจากนั้นมาก็เริ่มไลฟ์ขายของ ถามว่าเขารู้ไหมตั้งแต่แรกเขารับสารภาพเขาว่าเขารู้นะครับเขาวิธีการก็คือว่าจะจูงใจให้คนมาซื้อทอง อทองราคาบาทหนึ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาประมาณ สี่หมื่น ใช่ไหมครับเขาขาย สองหมื่น นะครับถ้าสองสลึง สองหมื่น เนี่ยเขาจะขายประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็จะมีเทคนิคในการหลอกหลายๆอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเขาบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้นะเขากำลัง ทำโรงงานทองอยู่ผลิตทองอยู่เพื่อเป็นการสมนาคุณให้กับคนที่ติดตาม TikTok ของเขาเนี่ย เขาก็จะหาผู้โชคดีสามคนนะครับใครเข้ามาซื้อเร็วสุดเนี่ยเขาจะขายแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก็แห่เข้ามาเป็นร้อยๆเป็นพันๆนะครับแย่งกันมาเขาก็หลอกหลอกเป็นหนึ่งคนสองคนไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆจนปีปีหกหกเนี่ยเขาหลอกไปประมาณ ความเสียหายประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท นะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงหยุดก็เนื่องจากว่าราคาทองคำมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเมื่อเขาเขาขายราคาถูกสมมติว่าเขาเขาซื้อมาเขาเขารับมา สองหมื่น บางบางครั้งเนี่ยเขาจะต้องหลอกต่อ เขาก็จะต้องไปซื้อทองบาทหนึ่งเนี่ยส่งไปให้ลูกค้าคนนี้ นะครับลูกค้าบางคนเนี่ยหลงเชื่อจากลงทุน สองแสน สามแสน บางคนล่าสุดเมื่อเมื่อวันวันที่เจ็ดเนี่ย เอ่อเสียหายไปถึงล้านแปดแค่คนคนเดียวนะครับซื้อทองกับใบหนาดไปล้านแปดถามว่าเขาได้ทองไปทั้งหมดเท่าไหร่เขาได้ทองไปแค่สามบาท ได้แค่ประมาณประมาณแสนสองแค่นั้นเอง นะครับนั่นก็เป็นวิธีการของเขาคือเขาหมุนจนกระทั่งหมุนไม่ออก นะครับพอหมุนไม่ออกเสร็จปุ๊บก็เริ่มมีผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความ พอมาแจ้งความความก็เลยแตกบอกต่อบอกต่อบอกต่อทำให้คนมาซื้อทองของใบหนาดเนี่ยลดลงพอลดลงเขาหมุนไม่ทันครับพอหมุนไม่ทันเสร็จก็ จำเป็นจะต้อง เอ่อความแตกก็หยุดกิจการไปนะครับจนถึงจนกระทั่งถูกจับกุมในเวลาต่อมาครับ
ตัวทองในทองแท้ไหม
เป็นทองแท้ครับเป็นทองที่ซื้อมาจากร้านทองจริงๆนะครับเอ่อ เรากำลังดูข้อกฎหมายอยู่นะครับว่าข้อกฎหมายเนี่ยหนึ่งก็คือฉ้อโกงประชาชนมีผิดแน่ละสองคือพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลเป็นเท็จแต่ในส่วนของพรบคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยว่าทองนั้นเนี่ยสมมติโฆษณาไปอย่างคดีแม่ตะนะครับโฆษณาไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่จริงๆทองแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้อย่างเงี้ยผิดถือว่าคุณภาพไม่ตรงกับ คำโฆษณาก็จะผิดพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแต่ณขณะนี้เรายังไม่พบข้อหานี้แต่ว่าเรากำลังมองถึงข้อหาการฟอกเงินอยู่เนื่องจากว่าค่าเสียหายทั้งหมดณขณะนี้เนี่ย ทราบว่าประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท นะครับทรัพย์สินหายไปไหนนั่นเป็นสิ่งที่ตำรวจสอทและสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตามครับ ครับรายละเอียดของการตามทรัพย์เนี่ยคงต้องให้ทางผู้การสทสี่นะครับซึ่งรับผิดชอบคดีนั้นเนี่ย เล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนฟังว่าท่านติดตามยังไงครับเชิญท่านผู้การครับ
ในส่วนของการสืบสวนนะครับติดตามทรัพย์นะครับเราก็จะมีการนะครับตั้งคณะกรรมการสืบทรัพย์นะครับเพื่อจะสำรวจว่านะครับเงินที่ได้มาจากการโอนของลูกค้าเนี่ยนะครับได้มีการนะครับเอานำไปซื้อทรัพย์สินนะครับจากที่ไหนบ้างนะครับโอนไปยังผู้ใดบ้างนะครับและมีลักษณะของการปิดบังนะครับนะซุกซ่อนทรัพย์สินหรือเปล่าในเบื้องต้นนะครับเราก็พบว่านะครับบัญชีของผู้ต้องหาเนี่ยมีอยู่สามบัญชีนะครับมีเงินค้างอยู่ไม่มากนะครับแค่แค่หลักหมื่นนะครับส่วนทรัพย์สินอื่นๆนะครับก็มีเงินที่นำไปนะครับซื้อรถยนต์นะครับมีซื้อรถยนต์ซื้อรถจักรยานยนต์นะครับบ้านซึ่งเป็นลักษณะของการผ่อนส่งแล้วก็ได้มีการนำไปจำหน่ายแล้วนะครับแล้วก็มีการไป จำนำนะครับนะฮะบางส่วนด้วยนะครับก็มีเงินเหลือไม่เยอะนะครับในส่วนรายละเอียดก็ขอเวลานะครับในการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินครับ
ท่านครับกำไรเขาจะได้ตรงไหนเมื่อเขาซื้อของขาดทุนอยู่ตลอดซื้อทองขาดทุนขายไปขาดทุนตลอดยังไง
ครับก็จากวิธีการซักถามปากคำเบื้องต้นก็คือเงินที่เข้ามาหมุนเวียนในกระแสเงินของเขาก็เอามาใช้จ่ายนะครับใช้ไปนะครับก็บอกว่า เงินที่เอามาใช้จ่ายจริงๆแล้วเนี่ยก็รวมๆแล้วของเขาเองเนี่ยก็ไม่เกินสิบล้านบาทที่เข้ามาใช้ในในของเขาเองนอกนั้นก็เป็นเงินลักษณะของการที่ไปซื้อทองนะครับแล้วก็ไปชำระหนี้เงินกู้บางส่วนนะครับ
คือคือตอนนี้อย่างนี้ดีกว่าว่าในบัญชีเขาทั้งหมดเนี่ย เราเราพบเงินหมุนเวียนในบัญชีเขาประมาณสองร้อยล้าน แต่นี่นี่ที่เราเพิ่งรับแจ้งความเพิ่งวันเศษเองนะครับขอขอเวลาตำรวจนิดนึงครับว่าเราต้องมีการไล่เส้นเงินจากทางธนาคารทางส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับว่าเงินจริงๆมันไปไหนนะครับส่วนคำให้การผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ให้การอย่างนี้แหละครับว่าเขาเขาไม่ได้กำไรหมดไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยแต่ทางตำรวจยังเชื่อว่าคงต้องมีกระบวนการฟอกเงินอะไรบางส่วนอยู่นะครับขอเวลาทำงานนิดนึงครับเอ่อณณขณะนี้เนี่ยไม่มีเลยดีกว่าในในบัญชีแต่ละบัญชีเนี่ยมีบัญชี สามหมื่น ห้าหมื่น แล้วก็หลักพันทั้งหมดสามบัญชีนะครับคงต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการตามต่อครับว่าทรัพย์สินจริงๆหายไปไหนถ้าถามว่าซื้อทองไปหมดเนี่ยทองอยู่ไหนต้องตอบให้ได้ นะครับขอเวลานิดนึงครับคือเอ่อคือการยึดทรัพย์เนี่ยในคดีฟอกเงินเนี่ยเราต้องไล่เส้นเงินก่อนครับว่าเส้นเงินเนี่ยมันเข้ามายังไงแล้วมันออกยังไง มันจะเห็นทั้งหมดส่วนการยึดทรัพย์เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นทรัพย์สินทั้งหมดต้องยึดทั้งหมด นะครับยึดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านเบิร์นอะไรต่างๆรถราต่างๆซึ่งณขณะนี้เราไม่เราไม่พบแต่เราคาดว่าต่อไปต้องพบแน่ นะครับเป็นไปไม่ได้หรอกครับว่าเงินสองร้อยล้านแล้วแล้วจะหายไปหมดเนี่ยไม่ไม่น่าเชื่อนะครับเออเขามีแอดมินของเขาอยู่สามคน นะครับซึ่งณณขณะนี้เขาก็ยังให้การเป็นให้การช่วยเหลือแอดมินของเขาดีกว่านะครับขอเวลาตำรวจสืบสวนนิดนึงครับว่าแอดมินสามคนนี้เนี่ย มีความ ได้มีการร่วมกันหรือไม่แต่เบื้องต้นเราเราเข้าใจว่าต้องร่วมนะครับคนกระทำความผิดกันมาสองปีโดยบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มันคงไม่น่าเชื่อ นะครับครับเบื้องต้นครับเดี๋ยวรอรอการสอบสวนครับถ้าเราสอบสวนไปถึงใครเราจับหมดครับ คือคือ ผู้หลอกลวงเนี่ยมักจะสร้างกระแส ของตัวเองนะครับเขาให้การว่าจ้างเจนนี่มาสองแสนเพื่อมาร้องเพลงนะครับเพื่อเพื่อทำให้ผู้ติดตาม ยอดติดตามเขาเนี่ยประมาณประมาณแสนแสนสองหรือแสนห้าประมาณนี้นะครับให้เกิดความเชื่อถือว่าเออเจนนี่ยังมาร้องเพลงเลยนะอะไรนะทำให้ความน่าเชื่อถือของผู้ต้องหาสูงขึ้นครับ
อย่างนี้เราต้องเชิญคุณเจนนี่มาให้ข้อมูลด้วยไหมครับ
ต้องรีบ
แน่นอนครับต้องสอบปากคำครับคือ คือเคสแบบนี้เนี่ยผมว่ายังมีอีกเยอะมากนะครับวันนี้ท่านผบตรได้ได้เชิญท่านรลทนะครับท่านพลตำรวจตรีจิรวัฒน์ พยุงธรรมนะครับกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยไปสั่งการพร้อมกับบชกนะครับว่าคงจะต้องตั้งศูนย์ขึ้นมาสักศูนย์หนึ่งรับ รับเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายทองซื้อขายสินค้าไอ้ขายตรงอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ย นะครับให้ไปให้ไปรวมอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อให้แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเร่งด่วนครับ
ท่านครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ตอนนี้กระแสเรื่องของบริษัทขายตรงชื่อดัง ชื่อดังอันหนึ่งนะครับ ที่มีกระแสข่าวว่ากำลังจะล้มเนี่ยครับทางไซเบอร์เราจะเข้าไปดูในส่วนนี้บ้างไหมครับ เรื่องของไอคอนอะไรเนี่ย
เอ่อตอนนี้เราส่งคนเข้าไปดูแล้วครับเบื้องต้นนะครับแต่ขออนุญาตปิดเป็นความลับนิดนึง นะครับไอไอไอเรื่องนี้ทราบแล้วครับครับ
อยู่อยู่อยู่ในสายตาไซเบอร์อยู่แล้วครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เริ่มมีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งหรือยังครับ
เอ่อ ไองานนี้งานใหญ่ครับงานงานช้างขอเวลาแป๊บนึงครับ